สวัสดีครับเฮียเข้มเต็มข้อขอรายงานตัวขอกำลังใจกดติดตามให้เฮียเข้มกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะเกมการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฮียเข้มเต็มข้อจัดให้เอามาวิเคราะห์แบบเน้นๆสามคู่ไปกันที่คู่ที่หนึ่งครับ เชลซีทีมอันดับห้าเปิดบ้านพบกับซันเดอร์แลนด์ทีมอันดับเจ็ดคู่นี้เตะในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยเงื่อนไขอยู่ที่หนึ่งประตูทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซี เชลซีอันดับห้าซันเดอร์แลนด์อันดับเจ็ดทั้งคู่มีแต้มเท่ากันอยู่ที่สิบสี่แต้ม ฝั่งเจ้าบ้านเชลซีแข่งไปแล้วแปดชนะสี่เสมอสองแพ้สองยิงได้สิบหก เสียเก้ามีสิบสี่แต้มอยู่อันดับห้าของตารางผู้มาเยือนซันเดอร์แลนด์แข่งไปแล้วแปดชนะสี่เสมอสองแพ้สองยิงได้เก้าเสียหกมีสิบสี่แต้มอยู่อันดับเจ็ดของตารางเห็นได้ว่าทั้งสองทีมมีสถิติที่ผ่านมาเท่ากันต่างกันตรงที่เชลซียิงประตูได้มากกว่าซันเดอร์แลนด์เจ็ดประตูมาดูผลงาน head to head ของทั้งสองทีมสถิติพบกันห้านัดหลังสุดเชลซีชนะได้ถึงสี่ครั้งซันเดอร์แลนด์ชนะหนึ่งครั้งทั้งสองทีมเจอกันเฉพาะถ้วยพรีเมียร์ลีกห้านัดหลังสุดซันเดอร์แลนด์ที่ชนะย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เปิดบ้านอัดเชลซีไปสามประตูต่อสองเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเดือนพฤษภาปี หกสิบ เชลซีชนะ ซันเดอร์แลนด์อย่างท่วมท้นห้าประตูต่อหนึ่งเดือนธันวาปี ห้าเก้า ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านแพ้ให้กับเชลซีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งย้อนไปเมื่อเดือนพฤษภา ปี ห้าแปด และธันวาปี ห้าแปด ทั้งสองเกมเชลซีเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่ง สกอร์เท่ากันทั้งสองเกมเรามาดูผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมเชลซีชนะได้ถึงสี่เกมแพ้เกมเดียวเมื่อเดือนกันยาแพ้ให้กับไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกไปหนึ่งประตูต่อสาม ยี่สิบสอง ตุลาเปิดบ้านชนะอาแจ็คไปห้าประตูต่อหนึ่งในศึกแชมเปี้ยนลีก สิบแปด ตุลาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บชัยชนะมาได้สามประตูต่อศูนย์ สี่ ตุลาเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลสุดมันสองประตูต่อหนึ่งในเกมแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านชนะเบนฟิก้าในวันที่สามสิบกันยาหนึ่งประตูต่อศูนย์ ยี่สิบเจ็ด กันยาพลาดท่าบุกแพ้ไบรตันหนึ่งประตูต่อสามในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรามาดูสถิติฝั่งทีมเยือน ซันเดอร์แลนด์ห้าเกมหลังสุดเอาชนะคู่แข่งไปได้สองเกมเสมอสองเกมแพ้หนึ่งเกม สิบแปด ตุลาเปิดบ้านพบวูฟแฮมตันเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ในวันที่สี่ตุลาเปิดรังต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ ยี่สิบเจ็ด กันยาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ยี่สิบเอ็ด กันยาเปิดบ้านเสมอแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สิบสาม กันยาออกไปเยือนคริสตัลพาเลซเสมอมาศูนย์ประตูต่อศูนย์คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเชลซีคาดว่าจะมาในแผน สี่ สาม สาม โรเบิร์ต ซานเชส ประจำการเฝ้าเสา ซาโลบา เซนเตอร์ มาโร กุสโต แบ็คขวา มาร์ค กูกูเรยา แบ็คซ้าย กองกลาง ลิสเจม ราเวีย เนโต สามประสาน กองหน้าใช้จาวปาโด เนื่องจากศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างโคพาลเมอร์ยังติดอาการบาดเจ็บอยู่ ทางฝั่งทีมเยือนซันเดอร์แลนด์คาดว่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้มือสองโรบินโรบ เซนเตอร์คู่ มูคิเลเอ ยืนคู่ อัลเรลเตเรเต้ กลางรับเป็นเอนซาดิกี้ ยืนคู่กับจีซาก้า ดีตาโอเร่ประจำการกาบขวา ศูนย์หน้าตัวเก่ง ดับเบิลยู อีซิเตอร์ จากข้อมูลที่วิเคราะห์มาตามเงื่อนไข หนึ่ง ประตูที่จัดมาทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซี เฮียเข้มเต็มข้อล่อไปที่สิงห์บลู เชลซีเก็บชัยชนะแน่นอน ทายสกอร์ไว้ที่ สาม ประตูต่อศูนย์ ไปที่คู่ที่สอง เตะกันเวลา สามทุ่มตามเวลาบ้านเรา เงื่อนไขอยู่ที่เจ้าบ้าน ศูนย์จุดเจ็ดห้า สาลิกาดงนิวคาสเซิลทีมอันดับ สิบสี่ พบเจ้าสัวน้อย ฟูแล่ม ทีมอันดับ สิบห้า สาลิกาดงนิวคาสเซิล เก็บไปแล้ว เก้า คะแนน แข่งไปแล้ว แปด นัด ชนะ สอง แพ้ สาม เสมอ สาม ยิงไป เจ็ด เสียไป เจ็ด บวกลบ ศูนย์ รั้งอันดับ สิบสี่ ของตาราง เจ้าสัวน้อยฟูแล่มเก็บไปแล้ว แปด คะแนน แข่งไปแล้ว แปด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สี่ ยิง แปด เสีย สิบสอง ติดลบ สี่ ประตู อยู่อันดับ สิบห้า ของตาราง ผลงาน head to head ของทั้งสองทีม ห้า เกมหลังสุดที่เจอกัน สถิติบอกว่านิวคาสเซิลชนะไป สาม ฟูแล่มชนะไป สอง ล่าสุดกุมภาปี หกแปด นิวคาสเซิลเปิดรังแพ้ให้กับฟูแล่มไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ในศึกพรีเมียร์ลีก เดือนกันยาปี หกเจ็ด ฟูแล่มเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลได้อีก สาม ประตูต่อ หนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีก เดือนเมษาปี หกเจ็ด ฟูแล่มเปิดบ้านแพ้กับนิวคาสเซิลไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีก เดือนมกราปี หกเจ็ด ฟูแล่มเปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ในศึก เอฟ เอ คัพ เดือนธันวาปี หกหก นิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะฟูแล่มไปได้ถึง สาม ประตูต่อ ศูนย์ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม เริ่มที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเปิดบ้านชนะเบนฟิก้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ สิบแปด ตุลาออกไปแพ้ไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีก สอง ประตูต่อ หนึ่ง ห้า ตุลาเปิดบ้านพบนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ หนึ่ง ตุลาบุกเยือนยูนิแซงกุลิตในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถล่มไปถึง สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ยี่สิบแปด กันยาออกไปเยือนอาร์เซนอลแพ้ไปสุดมัน สอง ประตูต่อ หนึ่ง ฝั่งทีมเยือนฟูแล่มแพ้ สาม ชนะ สอง เกมล่าสุด สิบแปด ตุลาเปิดบ้านพบกันมาเยือนของอาร์เซนอลแพ้ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง สาม ตุลาออกไปเยือนบอร์นมัธแพ้ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ยี่สิบแปด กันยาออกไปเยือนแอสตันวิลล่าแพ้ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ยี่สิบสาม กันยาเปิดลังชนะแคมบริดจ์ยูไนเต็ดในบอลลีกคัพ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ยี่สิบ กันยาเปิดลังชนะเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีก สาม ประตูต่อ หนึ่ง คาดการณ์ตัวผู้เล่นที่จะลงสนามของทั้งสองทีม ฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลแผนที่ใช้ สี่ สี่ สาม สาม นิกโป๊ปยืนเฝ้าเสา เปียแบ็กขวา แดนเบิร์นแบ็กซ้ายกราบซ้ายใช้โจลินตันกราบขวาใช้บูโน่กิมาเนสกลางใช้ซานโตโทนารีสามประสานกองหน้าร้อนแรงนิกวอลเชมาเดเอนโทนีกอร์ดอนอีเลงกาสามประสานนี้เตรียมล่าตะข่ายแน่นอนฝั่งเจ้าสัวน้อยฟูแล่มมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเบนเรโน่กองหลังเซนเตอร์โจอาคิมกลางคู่ทอมเคนี่เซนเตอร์กองหน้าตัวเก่งราอูลจิมิเนสข้อมูลที่วิเคราะห์มาตามเงื่อนไขเจ้าบ้าน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ที่จัดมาเฮียเข้มเต็มข้อล่อไปทางนิวคาสเซิลไม่แพ้แน่นอนทายสกอร์ไว้ที่ สองประตูต่อศูนย์ ไปกันที่คู่ที่สามเตะกันเวลา ห้าทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับเก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนไบรตันทีมอันดับสิบเงื่อนไขอยู่ที่เจ้าบ้าน ศูนย์จุดห้า เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับเก้าเก็บไปแล้ว สิบสาม แต้มแข่ง แปด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ สิบเอ็ด เสีย สิบสอง ติดลบหนึ่ง ทีมผู้มาเยือนไบรตันอันดับสิบเก็บไปแล้ว สิบสอง แต้มแข่ง แปด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สอง ยิง สิบสอง เสีย สิบเอ็ด ลูกได้เสียบวกหนึ่ง ผลงาน Head to Head ของทั้งสองทีมไบรตันทำได้ดีกว่า ห้า นัดหลังสุดชนะได้ถึง สี่ ครั้งแมนยูชนะได้แค่ครั้งเดียวสถิติการพบกันล่าสุดมกราปี หกแปด แมนยูเปิดบ้านแพ้ไบรตันไป สามประตูต่อหนึ่ง สิงหาปี หกเจ็ด ไบรตันเปิดบ้านชนะแมนยู สองประตูต่อหนึ่ง พฤษภาปี หกเจ็ด ไบรตันเปิดบ้านแพ้แมนยู ศูนย์ประตูต่อสอง กันยาปี หกหก แมนยูเปิดบ้านแพ้ให้ไบรตัน หนึ่งประตูต่อสาม เดือนพฤษภาปี หกหก ไบรตันเปิดบ้านชนะแมนยูไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาชนะ สอง นัดติดได้อีกครั้ง หลังจากการทำทีมของอโมริมไม่เคยชนะใครเลยติดต่อกัน สอง นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปชนะลิเวอร์พูลถึงถิ่น หนึ่งประตูต่อสอง เปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ สองประตูต่อศูนย์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด สามประตูต่อหนึ่ง วันที่ ยี่สิบ กันยาเปิดบ้านชนะเชลซี สองประตูต่อหนึ่ง สิบสี่ กันยาบุกไปแพ้แมนซิตี้ สามประตูต่อศูนย์ ทางฝั่งทีมเยือนไบรตันชนะ สาม เสมอ สอง เกมล่าสุดวันที่ สิบแปด ตุลาเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิล สองประตูต่อหนึ่ง ห้า ตุลาออกไปเยือนวูฟแฮมตันเสมอมา หนึ่งต่อหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด กันยาออกไปเยือนเชลซีชนะมาได้ สามประตูต่อหนึ่ง ยี่สิบสาม กันยาออกไปเยือนบาร์นลีย์ในศึกลีกคัพชนะมาได้ หกประตูต่อศูนย์ ยี่สิบ กันยาเสมอสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีก สองประตูต่อสอง คาดการณ์ผู้เล่นของทั้งสองทีม เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในแผนหลัง สาม สาม สี่ สอง หนึ่ง ลาเมนผู้รักษาประตูที่โชว์ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องยืนเฝ้าเสา หลัง สาม ลุคชอ ฮาร์รี่แม็กไกวร์ ไคโดริก หลัง สาม ตัวนี้คือตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซ้าย ดาโร กับขวา อามัด เดียโร กลางคู่ บรูโน่ คาเซเมโร สามประสานด้านหน้าที่จะได้รับโอกาสก่อน น่าจะเป็นเมสันเมาท์ คุนย่า และเอมเบโม ทางฝั่งผู้มาเยือนไบรตันคาดว่าจะมาในแผน สี่ สองสามหนึ่ง ผู้รักษาประตูเบนบาร์คเฟอร์บูเกน เซนเตอร์คู่ ยันปอฟานแฮกเกอร์ คู่กับลูวิสดังกลางตัวรับน่าจะใช้บาเรบ้ายืนคู่กับอายารีกลางตัวรุก ดิจิโอ โกเมส คาโอรุ มิโตมะ และศูนย์หน้ามหาเทพ แดนนี่ เวลเบก ลงล่าตาข่ายในเกมนี้อย่างแน่นอน หากข้อมูลที่วิเคราะห์มาตามเงื่อนไข เจ้าบ้าน ศูนย์จุดห้า เฮียเข้มเต็มข้อขอล่อไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้เก็บชัยแน่นอน ทายสกอร์ไว้ที่ สามประตูต่อสอง